ต่อไปครับเป็นรางวัลสำหรับดารานักแสดงหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าใหม่นะครับซึ่งมากไปด้วยฝีมือนะมีผลงานทางประทับใจนะครับผ่านหน้าจอนะครับตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือรางวัลดาราดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปีนะคะ Daradaily The Great Awards สองพันสิบห้า มีผู้ที่เข้ารอบ ห้า อันดับสุดท้ายดังนี้ค่ะ
รางวัลดาราดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปี สองพันสิบห้า มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ พลอยชมพูยานีนเรื่องบัลลังก์เมฆ
ใจก็ได้ ใจกันมาได้
จาก
ถ้าไม่อยาก
สถานีโทรทัศน์ช่องวัน
แทกหน้า ก็อย่าพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้อีก
เขมิศรา พลเดช เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นสามจากสถานีโทรทัศน์ช่องวัน
จะแซวว่าอ้วน
พัชยาเพียงเสมอ เรื่องสาวน้อยอ้อยควัน
มาเปิด
จากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
กระปุก ไม่มีไม่มีข้าวสารมานั่งจนจอจนจอขอทาน
วรนิษฐ์ถาวรวงศ์เรื่องรักนะเป็ดโง่จากสถานีโทรทัศน์ช่อง
ติ๊กมันรวยจริงๆนะพี่ ปกติมันใช้เงินทีเป็นแฟนเลยอะ สีผมก็ทำใหม่
จีเอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
มือถือก็ใหม่ รถยังป้ายแดงเลยนะพี่
ณวินดาเบอร์ตอตตี้เรื่องห้องหุ่นจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ นี่มันยุคไหนแล้ว ต้อนอ่ะหัวโบราณเกินไป แต่ว่าไปเนี่ยพี่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปี Daradaily The Great Award สองพันสิบห้า ได้แก่
คุณ Kemisara พลเดชค่ะ
น้องเบลนะครับยินดีด้วยนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ซีรีส์ที่ดังอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณคะแนนโหวตทุกๆอันเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ขอบคุณดาราเดลี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ขอบคุณนาดาวบางกอกนะคะ ที่ทำให้หนูมาถึงจุดนี้นะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน พี่ยง พี่โรส พี่บิว พี่ปิงนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะที่นี้ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับน้องเบลด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นดาราดาวรุ่งอนาคตไกลอีกหนึ่งท่านเลยนะคะ
ครับ